ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อพัฒนาการศึกษาเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายธงชัย จันทร์ปัญญา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเขาไร่ศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ ระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาคณิตศาสตร์ศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ระดับปริญญาเอก ครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารจัดการการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วยวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และครูคศหนึ่ง ที่โรงเรียนยางวิทยาคม จังหวัดมหาสารคาม และย้ายไปดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง ที่โรงเรียนบรบือ และได้ดำรงตำแหน่งครูคศสอง และครูคศสาม ในเวลาต่อมา ได้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ครูคศสาม ที่โรงเรียนผดุงนารี และได้บรรจุแต่งตั้งตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนเขาไร่ศึกษา จังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีส่วนร่วมในการวางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำ และพัฒนาหลักสูตรประสานงานวิชาการ นำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้ พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ประชุมวางแผนและแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการ เพื่อจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพและยกระดับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูได้พัฒนาวิชาชีพ พัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองอย่างสม่ำเสมอ และหาแนวทางการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอน พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น ลดจำนวนศูนย์รอและมสของนักเรียน ในรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพกับหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ นิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ โดยการฝึกอบรมออนไลน์ หลักสูตรการพัฒนาสถานศึกษาด้วยการวิจัยสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อนำมาปรับประยุกต์ใช้สำหรับพัฒนา และยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา บริหารกิจการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบและข้อบังคับ ส่งเสริม สนับสนุนการจัดอบรมโครงการอบรมพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสร้างความเข้าใจในการจัดทำข้อตกลงการพัฒนางาน ส่งเสริม สนับสนุนการจัดทำแผนการบริหารงบประมาณประจำปี ตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับผู้บริหารและคณะครู โดยให้สอดคล้องกับภารกิจนโยบายของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการดำเนินงานของกลุ่มบริหารทั่วไป วางแผน พัฒนา บำรุงรักษาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมให้มีสภาพที่เอื้อต่อ การจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น ๆ และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม ส่งเสริม สนับสนุน ให้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น กิจกรรมอบรมคุณธรรม กิจกรรมอาสา กิจกรรมการทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมโรงเรียนต้นแบบผู้บำเพ็ญประโยชน์ ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมทักษะทางวิชาการ และการแข่งขันกีฬาอย่างต่อเนื่อง จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน โดยให้โอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีส่วนร่วมในการดำเนินการ ประชุมวางแผน กำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนา นำนโยบายแผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุนกำกับติดตาม ให้บรรลุ วัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนดไว้ ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูและบุคลากร ทางการศึกษาสร้างนวัตกรรมและใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning มีสมรรถนะและสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการดำรงชีวิต สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น ได้แก่ การศึกษาดูงาน โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูล อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ประชุมเชิงปฏิบัติการสรุปผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชุมมอบนโยบายการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพก่อนจัดการเรียนรู้ในการส่งเสริมสมรรถนะ และความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ อบรมการพัฒนาสมรรถนะครูคณิตศาสตร์ ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาความสามารถการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ระดับมัธยมศึกษา ผ่านการอบรมความรู้ด้านการเงิน สร้างความยั่งยืนทางการเงิน อบรมพัฒนาสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ และการสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม และการป้องกันทุจริต เพื่อนำไปสู่การบริหารจัดการภาครัฐที่ดี มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา ได้แก่การเป็นคณะกรรมการพัฒนาสมรรถนะครูคณิตศาสตร์ ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาความสามารถการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษา เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงาน การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ เป็นคณะกรรมการดำเนินงานแนวทางการนำเสนอผลงานของโรงเรียนมัธยมศึกษาต้นแบบ ที่จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างทักษะอนาคต จากการรายงานตามกรอบการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามตัวชี้วัดดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั้น การบริหารสถานศึกษาของโรงเรียนเขาไร่ศึกษา มหาสารคาม เป็นไปในทิศทางตามกรอบแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแบบแผนของทางราชการตลอดจนมีความก้าวหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามลำดับ โรงเรียนได้มีการบริหารจัดการตามแนวนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ส่งผลทำให้การบริหารโรงเรียนแบบมีส่วนร่วม ช่วยพัฒนาบริบทโรงเรียนอาคารสถานที่ การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน การเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ฝึกทักษะการใช้ชีวิต ทักษะอาชีพ ตลอดจนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด และการบริหารจัดการด้านอื่น ๆ ให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดแก่ทางราชการ ส่งผลให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพยิ่งขึ้นไป ขอขอบคุณคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา